สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับสาวปูอีกแล้วนะพี่น้องนะ บรรยากาศยามเย็นพี่น้องเออ แค่ขำเลยนะสาวปูกับลุงบ่าว มาห้าหอยแครงกันนะวันนี้วันหยุด กว่าจะได้มาพี่น้องเออ ดูนะวันนี้ได้กี่ตัว ลุงบ่าวคูดหลายเลือเลยพี่น้อง <laughs> ช่วยลุงบ่าวคูดนะพี่น้องนะ ลุงบ่าวไปทางไหน มามา โอ้ ได้แล้วพี่น้อง ลุงบ่าวได้ตัวใหญ่ๆสองตัวเลยพี่น้องเออนี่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 นะ โอ้ย โอ้ยขันเทิง นี่ไง ของสาวปู มาได้ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ตั้งเนี่ย นี่ได้แล้วนี่ ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ตักตุ๊บ มาพี่น้องช่วยกันทำหน้า นี่ไง ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เพียง อืม โอ้ เป็นไม้ ตัวเล็กๆ ใส่ถุง อู้ได้หลายช่องตัว
เดินมาไหม
ฮะ
เดินมาไหมพี่
ไม่รู้ บ่ฮู้คือกันนั่นน่ะดังแก๊กแล้ว ดังนี่อีกเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวสีแดงก็มีเนาะ หอยแข็งเนาะ นี่แหละวันนี้ โอ้อันนี้ได้ตัวส้มๆหมาอ๋อ เนี่ย สีแดงแดง เออ แดงแดงเยอะได้ห้อยนี่ตวงพี่น้องห้อยกระปุก ไม่ได้มาขาดอ้อยกระปุก ได้ไปตัวหนึ่ง คิดต้มพี่พี่น้อง ทางนี้ตัวใหญ่ๆลงบ้าวว่ากลับมาทางนี้กันแล้วพี่น้องเออ ได้แล้ว ต้องไปเก็บก่อน เดี๋ยวลงลุ่มเลยพี่น้องเดี๋ยวซูน เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน ได้แล้ว ได้อีกแล้วอีกแล้ว ได้อีกแล้วนะ ไม่ว่าเพียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วมันงุ่มไม่เจอ
เรียนเที่ยวอะไรด้วยนะ นี่
ตา
ไม่รู้เลยไม่เลย
เจาะไปใส่
ฮะ
ตีเจาะไปนี่
โอ้ยมันโชมันเปิดปากเลย ใช่ อ๋อเทียบกัน นี่เหรอ ว่างแล้ว
วันนี้ไม่ค่อยได้ท่ายเห็นดีนะพี่น้องเออ ได้แต่ตั้งกล้องให้ดูไกลๆมาซ้ายแล้วพี่น้องเออ
เก็บล้าง
รีบลากนะพี่น้องนะ ต้องช่วยกันขาดร่องคนพี่น้องเออ จะได้เร็วๆนะพี่น้องนะ เมื่อพี่ตื้อขาน้องมากันเลย
โล่
พลัง
ไปงานไป
อู้คนอย่างรุ่นกุ้งอยู่เต็มเม็ดนะ คืนแรกนะวันนี้นะพี่นะ สัมภาระเยอะแยะมากมายน้ำกินขนม หิวไม่รด อุ้ยมันนักมันดูด หอยแครงยักษ์ นี่นะพี่น้องผลงาน ให้ดูผลงานให้ดูผลงาน ดูไม่ไก่ นี่วันนี้พี่น้องตัวใหญ่ๆเดี๋ยวเราปูหลวงตัวใหญ่ๆออกมาให้ดูนะพี่น้องนะได้หลายตัว เอาแต่ตัวเป็นหยักๆออกมาให้ดูนะพี่น้องนะ ไม่ว่า สามตัว
เห็นมันเลยก็คือ
สี่ตัว
เสาได้ตั้งหลายตัว
ไม่รู้ว่ารู้
มัน
นี่นะพี่น้องนะบิ๊กบิ๊กเลย เห็นไหมนี่ ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องวะนี่ นี่นะหอยแครงยักษ์ อ่า ค่ะวันนี้ถ้าบัวข้อจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องตามติดชีวิตสาวปูด้วยนะพี่น้องนะ ค่ะสวัสดีค่ะ